เปิดฟ้าผ่าดิน เปิดฟ้าผ่าดิน
กวาดล้างกองทัพ
งมกระดูกโปร่ง
บารมีเทพจากมังกร
สาวงามหอมหวน
ราชสีห์เมฆนาง
ขี่ม้าขวางหน้า
กวาดล้างกองทัพ
บารมีเทพจากมังกร เปิดฟ้าผ่าดิน
โจมตีอันนี้
สาวงามหอมหวน
ขี่ม้าขวางหน้า หงนิพพาน เปิดฟ้าผ่าดิน
โจมตีอันนี้ โจมตีอันนี้
สาวงามหอมหวน
ขี่ม้าขวางหน้า หงนิพพาน บารมีเทพจากมังกร
ข้าเป็นชายรูปงามที่สุดในปฐพี
ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการผ่ากองทัพโจโฉถึงเจ็ดครั้ง
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลง